วันนี้นะครับเราก็มีผู้สนับสนุนใจดี Big One Group นะครับผมเป็นผู้นำเข้าสินค้าแบบถูกต้องลิขสิทธิ์การ์ตูนเลยนะครับจากบันไดนะครับผมแบรนด์ชื่อดังจากญี่ปุ่นนั่นเองและเขาก็ใจดีนะครับส่งกาชาปองมาให้เราเปิดถึงสี่ลูกเลยมาเราจะมาเปิดดูกันทีละลูกเลยดีกว่าเริ่มจากลูกใหญ่สุดเลยแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราจะแจกให้ทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้เป็นดราก้อนบอลครับ เป็นเบจิต้าครับผมนี่ครับต้องเอามาประกอบกันนะครับผมซึ่งประกอบกันแล้วก็จะเท่มากๆนะอันนี้เราก็จะแจกให้ผู้ชมนะครับโอเคนะครับผมอันนี้อันแรกครับ แล้วจากนั้นนะครับผมเป็นวันพีซครับการ์ตูนโปรดแห่งมังงะเวิลด์ของเรา เป็นลอนะทราฟาก้าดีวอเตอร์ลอครับผมนี่ครับตัวที่สองเราก็จะแจกเหมือนกันนะครับ จากนั้นตัวที่สามครับผมสีเขียวนะครับ อันนี้ก็วันพีซเหมือนเดิมครับผมอันนี้เป็นโซโลครับ โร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 โนอาโซโลครับผมโอติดอ่างเลยครับ โอเคแล้วก็บอลม่วงอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายนี่ก็แจกนะครับผมเอ้ยไม่เอาดีกว่าเก็บไว้เองครับอันสุดท้ายแจกสามอันพอ ครับชอปเปอร์นะครับผม แจกก็ได้ครับไม่อยากได้ชอปเปอร์ โอเคครับนี่ก็เป็นสามอันนะคือบันไดเนี่ยเขาส่งสินค้ามาให้เรา รีวิวเนี่ยเพราะช่วงนี้เองอ่ะมันมีปัญหาเรื่อง figure เถื่อนผิดลิขสิทธิ์เนี่ยขายกันเต็มตลาดไปหมดนะครับผม Big One เนี่ยเขาก็ได้ส่งสินค้าถูกลิขสิทธิ์มาให้เรารีวิวนะครับผมเพื่อเป็นการส่งเสริมการซื้อสินค้าถูกลิขสิทธิ์นั่นเองเดี๋ยวนี้เนี่ยสินค้าลิขสิทธิ์อ่ะสมัยก่อนอาจจะต้องไปซื้อในห้างเดี๋ยวนี้ซื้อง่ายแล้วนะครับกดซื้อออนไลน์ได้เลยผ่านในเพจ Facebook นั่นเองไปเลยนะครับผมร้าน Big One ครับจัดเต็มสุดๆนะครับผมง่ายๆเลยนี่เลยกาชาปองถูกลิขสิทธิ์ราคาถูกสบายกระเป๋ามากๆนะครับผมแล้วก็มีสินค้าจากการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยคอยอัปเดตมากมายเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Kang the Conqueror กันนั่นเองเรื่องราวในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้เราจะไปเจาะประวัติของเขาใน comic กันในวันนี้เองผมอยากจะมาพูดถึงตัวตนของแคงที่เราได้เจอกันไปในโลกิก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยดูมาก็จะเห็นว่าเราเรียกว่าแคงแคงแคงถูกไหมซึ่งการที่ผมเรียกว่าแคงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันเรียกง่ายยังไงล่ะครับแต่ชื่อจริงๆของเขาเนี่ยไม่ใช่แคงนั่นเองครับแคงเนี่ยเป็นเหมือนชื่อเป็นฉายาหนึ่งในแคงในบุคลิกหนึ่งเท่านั้นเองครับชื่อจริงๆของเขาเนี่ยคือนาธาเนียลริชาร์ดนะครับผมแล้วตัวของเขาเนี่ยที่เราได้เจอกันในเวอร์ชั่นของโลกิอ่ะมันคือเวอร์ชั่นที่เรียกว่า Immortus นะครับผมไม่ใช่เวอร์ชั่นของ Kang the Conqueror แต่เวอร์ชัน Kang the Conqueror เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับผมในตอนจบในฐานะของรูปปั้นนั่นเองครับ ก็คือมาในชุดของแคงนั่นเอง แต่ชุดที่เราได้เห็นกันตลอดเรื่องราวของโลกีอ่ะคือเป็น Persona Immortus มากกว่านะครับผมโดยแคงแต่ละคนเองเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ และแคงเองอ่ะถือได้ว่าเป็นตัวละครที่งงที่สุดในมาเวลแล้วนะครับ หากใครเนี่ยเคยฟังประวัติแคงมาอาจจะงงๆหน่อยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าคนเล่าเนี่ยมีโอกาสเล่าผิดได้สูงมากๆเลยนะครับเพราะแคงเองอ่ะแม่งงงแบบงงเหี้ยๆต้องใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับผมงงแบบงงสัสๆไม่รู้จะงงยังไงแล้ว คือนักอ่าน comic บางคนเนี่ยก็เกิดเป็นกระแสต่อต้านกันมาเลยนะครับผมคือบางคนนะบอกว่าไอการที่ตัวละครแคงเนี่ยมันงงมากๆเลยอ่ะมันก็เป็นเสน่ห์ของมันที่แบบว่าเราจะประติดประต่อเรื่องราวของมันไม่ค่อยได้เนี่ยเป็นเสน่ห์ของมันไปแล้วครับแต่บางคนก็บอกว่าโอ้โหแบบนี้เนี่ยแม่งคนเขียนนึงมาแต่งก็แต่งแบบนึงอีกคนนึงก็สร้าง persona ใหม่ขึ้นมาอีกแล้วเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครท่องเวลาไงมันเลยแต่งยังไงก็ได้อะแล้วไม่ต้องมีความเชื่อมโยงอะไรกันมากอะแล้วด้วยความที่ว่าแบบโอ้โหในจักรวาล Marvel Version Comic อะมันไม่ได้มี multiverse ที่สมเหตุสมผลแบบ Marvel Cinematic Universe นะครับก็เรียกได้ว่ามันก็มีความไม่ make sense เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยแต่เอาเป็นว่า Immortus เนี่ยท่านผู้ชมนะครับผมรู้เอาไว้ว่ามันคือบุคลิกของแคงในเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าเป็นคนดีก็แล้วกันนะครับโดยตัวของเขาใน comic เองเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ร่วมมือกับ Time Keeper แล้วกันนะครับผมไอเอเลี่ยนหน้ากิ้งก่าทั้ง สาม ตัวนั่นแหละใน comic อ่ะมันไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ไร้สมองที่ถูกสร้างโดยแคงอีกทีนึงนะแต่เรียกได้ว่าในเวอร์ชันของ MCU ในเวอร์ชันของโลกิเนี่ยมันเป็นการรวมกันนะครับผมก็คือเอา Immortus เนี่ยมารวมกับ He Who Remains นั่นเองใน comic อ่ะเป็นคนละตัวละครกันนะครับนั่นเลยครับผมก็เลยเรียกได้ว่ามันมีการเปลี่ยนจาก comic ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมและใน comic เนี่ยถามว่าตัวของแคงเนี่ยร่วมมือกับไอ้ Time Keeper ต่างๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ Immortus เนี่ยเรียกได้ว่าห่วยในการทำหน้าที่ของแม่งสุดๆนะครับผมเพราะใน Marvel เองก็มีเหตุการณ์ย้อนเวลานู่นนี่นั่นอะไรเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับแล้ว ที วี เอ เองก็ไม่ได้จะมีอำนาจล้นฟ้านะครับผมเหมือนในเวอร์ชันที่เราได้เห็นกันในจักรวาลของโลกินั่นเองครับโอเคนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเราได้รู้แล้วนะครับผมว่าตัวของ Kang the Conqueror เนี่ยใน comic เนี่ยนะครับผมไม่ได้มีความใกล้เคียงเลยนะครับกับความเทพที่เขามีในเวอร์ชัน Immortus ในโลกินั่นเองแล้วทำไมเราต้องเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังกันก่อนล่ะครับเพราะเรากำลังจะบอกทุกคนว่า Immortus ที่ท่านผู้ชมเพิ่งได้ดูกันไปในโลกิตอนที่หกเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในจักรวาลมาเวลแล้วนะครับผมทรงพลังที่สุดในจักรวาลมาเวลเลยนะครับไม่มีใครเก่งกว่าเขาแล้วนั่นเองแล้วทำไมกันนะครับผมวันนี้แหละเราจะมาอธิบายพลังของเขาแบบชัดเจนให้ฟังเลยแน่นอนเราได้รู้ประวัติของเขาไปแล้วนะครับผมว่าหนึ่งเลยครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์จากศตวรรษที่สามสิบเอ็ดนั่นเอง แต่จุดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเขาเป็นคนค้นพบ multiverse ถูกไหมและเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่เดินทางไปมาหาสู่กันกับตัวเองในเวอร์ชันต่างๆ แต่เรียกได้ว่ามันก็มีเวอร์ชันที่เลวของเขาอยู่เหมือนกันทำให้เกิดสงคราม multiverse ขึ้นมาครับ ก็เรียกได้ว่าในคลิปที่ ที วี เอ ได้เล่าให้ฟังอ่ะมันไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับผมมันเป็นเรื่องจริง แค่อาจจะมีการแต่งสีเติมแต่งสักนิดหน่อยนะครับผมเพื่อที่ว่าคนจะได้ไม่สงสัยไม่ตั้งคำถามเยอะอะไรแบบนี้ แต่ที่เราจะบอกว่าทำไมเขาถึงเก่งที่สุดเนี่ยตัวของเขาเองเป็นคนธรรมดาถูกไหมอาวุธของ Immortus มีอะไรครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับของ ที วี เอ เป๊ะเลย จากภาพที่เราได้เห็นมานะครับผมมี Reset Charge มีคาถาของ Minutemen แล้วก็มี Tempad นะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็สามารถสั่งการตัวของ Miss Minute ได้ แล้วก็เป็นคนที่สร้าง environment ของ ที วี เอ ขึ้นมารวมไปถึงการดัดแปลง Alioth นั้นให้เป็นอาวุธด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเองวิธีที่แคงจะจัดการศัตรูเนี่ยง่ายนิดเดียวครับผมก็คือส่งศัตรูเนี่ยนะครับมาที่ The Void โดยการใช้คาถาของ Minutemen นะครับหรือไม่ก็ใช้ Reset Charge ในการจัดการศัตรูไปซะนะครับผมแต่เอาง่ายๆศัตรูเกือบทุกคนในจักรวาลเนี่ยนะครับผมถูกคาถา Minutemen โป้งไปทีเดียวนะครับก็จบเห่กันแล้วนะครับผมทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะถูกส่งมาที่ The Void แล้วก็ต้องเจอกับ Alioth นะครับผมก็เละเป็นขี้กันหมดนะครับและนั่นแหละก็คือวิธีที่ตัวของ Immortus เองอ่ะน่าจะใช้จัดการกับตัวเองในเวอร์ชันอื่นๆนะครับผมจนเรียกได้ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เหลือเขาคนเดียว แล้วก็ถักทอเส้นไทม์ไลน์นะครับผมกลายเป็นเส้นไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ซึ่งไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์นี้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายแยกกันอีกทีหลายหลายคนเนี่ยเข้าใจนะครับผมว่ามันคือไทม์ไลน์เดียวนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยประกอบไปด้วยหลายๆไทม์ไลน์นะครับแต่ทำไมมันถึงไม่ได้แยกออกมาเป็น multiverse ได้เลยมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ แต่อันนี้อธิบายแยกมันค่อนข้างจะยาวครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราอธิบายกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับอ่ะเราได้รู้พลังของตัวของเขาไปแล้ว แต่พลังนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นพลัง basic เลยถูกไหมเลยครับเจ้าหน้าที่ Minutemen ทุกคนนะก็มีพลังแบบนี้นะครับผมก็คือจิ้มพลูนคนไปแล้วก็ไปที่ The Void ถูก Alioth ฆ่า แคงเองก็ทำได้แค่นั้นเหมือนกันแหละ พลังของเขาเนี่ยถ้าเป็นพลังในตัวละครจริงๆอ่ะแบบเลือดเนื้อเชื้อหนังเนี่ยเขาก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดานะครับแต่สิ่งที่ทำให้แคงเนี่ยนะครับผมไร้เทียมทานมากๆเลย จะเป็น Thanos จะเป็น Infinity Stone จะเป็นอะไรเนี่ยก็สู้กับแคงไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับผมต่อให้เรามี Time Stone เนี่ยเราเร่งเวลาได้เราย้อนเวลาได้ เราไปดูในความเป็นไปได้ของอนาคตได้ถูกไหมแต่แคงเนี่ยนะครับผมไม่ได้เห็นเวลาเป็นเส้นตรงนะครับคือคนทั่วไปอาจจะเห็นเวลาเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตถูกว่าเป็นเส้นตรง หรือไม่ก็ย้อนกลับมาก็เป็นเส้นตรงเหมือนกัน ก็คือย้อนจากปัจจุบันไปอดีต แต่หากเราสังเกตดีๆในตอนเปิดโลกิเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าเส้นเวลาเนี่ยเป็นวงกลมนะครับผมลายล้อมที่ Citadel at the end of time นะครับคืออะไรครับผมคือ Immortus เนี่ยได้เห็นเวลานะครับผมเป็นวงกลมนั่นเองครับเวลาทุกอย่างเนี่ยนะครับผม ได้ทำให้เขาได้รู้ทุกอย่างนั่นเอง เขาได้เห็นทุกช่วงเวลาครับ จะเป็นอดีต ปัจจุบันอนาคตนะครับผมเขาได้เห็นทั้งหมดนั่นเอง นั่นทำให้เขารู้ทุกการกระทำของทุกคนในจักรวาลครับ ไม่มีใครสามารถหนีเงื้อมือของ Immortus ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเขาถึงสามารถสร้างไทม์ไลน์ที่โลกิเนี่ยนะครับผมกลายเป็นพระราชาก็ได้ฆ่าธานอสก็ได้ แต่เขาเนี่ยนะครับผมมีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวก็คือในไทม์ไลน์ทุกอันที่มีอยู่ในไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขานะครับผมจะต้องป้องกันอะไรครับ ป้องกันการมีอยู่ของตัวตนยังไงเลยครับผมการมีอยู่ของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกไทม์ไลน์ที่อยู่ในไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีจุดหมายก็คืออะไรครับ เพื่อไม่ให้เกิดสงคราม multiverse เพราะฉะนั้นแคงในทุกเวอร์ชันในไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์จะต้องไม่มีตัวตนอยู่นะครับผมจะต้องไม่อยู่นะครับมีแค่เวอร์ชันเดียวก็คือเวอร์ชันที่เป็น Immortus นี้เท่านั้น และนั่นแหละครับคือความโม้ของแคงนั่นเองครับมันเก่งมากๆเพราะมันรู้ทุกอย่างนั่นเอง แต่นะครับผมคนที่เก่งที่สุดเนี่ยเราบอกไว้ก่อนว่าเป็นเฉพาะเวอร์ชัน Immortus ที่เราได้เจอในโลกิตอนที่ หก เท่านั้นนะ แต่คนที่จะมาต่อจากนี้เนี่ยแคงในอีกหลาย ๆ เวอร์ชันเนี่ยจะไม่ได้เก่งเท่า Immortus นะครับผมทำไมกันเดี๋ยวไว้รอฟังกันในคลิปถัดไปก็แล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปอธิบายไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะครับผมในวันนี้เราก็มาโม้ความเทพของ Immortus ให้กับทุกคนได้รู้แล้ว แล้วก็ประวัติคร่าวๆใน comic นั่นเอง บอกกันเลยว่าใน comic ไม่มีมาอย่างนี้หรอกที่รู้ปัจจุบันอดีตอนาคตอะไรขนาดนี้มันเก่งเวอร์อะมันไม่รู้จะชนะยังไงอะคืออย่าง Immortus มันไม่มีทางชนะได้เลย จนกว่าแบบโอ๊ยกูเบื่อแล้วอะอยากให้มึงมาแทนที่กูจังอะไรแบบนี้นะครับผมไม่งั้นผมแบบไม่เห็นทางไหนเลยนะ ที่จะมีใครเอาชนะตัวของ Immortus ได้อะไม่มีเลยอะศูนย์ไม่มีทางเลยศัตรูที่รู้ทุกการเคลื่อนไหวของเรา รู้ทุกการกระทำของเรา และเราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยอะคือรู้ทุกคำพูดที่เราจะพูดอยู่ด้วยซ้ำไปอะมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะ แต่เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผมว่าทำไมนะครับ Immortus เนี่ยนะครับผมถึงเก่งที่สุดแต่แคงหรือ Conqueror ในเวอร์ชันใหม่ๆ จะไม่ได้เก่งเท่าเขา เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ